สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำหนังเกาหลีมานำเสนอนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Asurado เป็นหนังในปี 2021 สำหรับนักแสดงนำมีดังต่อไปนี้ ลี ซอนกุ รับบท แทซิก จัง มีนำ รับบท แดโฮ และ วาง อินมู รับบท จองฮุน สลับในเรื่องนะครับ แดโฮและจองฮุน สองหัวโจกประจำเรือนจำเข้าไปมีเรื่องกัน ทำให้ลูกน้องทั้งสองฝ่ายเกิดการต่อสู้กันชุลมุน ซึ่งทางพัสดีและหัวหน้าผู้คุมอย่างเฮยองปรึกษากันว่าจะเอายังไงดี ทั้งสองจึงคิดหาทางเกลี้ยกล่อม หลังจากนั้นมีนักโทษนำอาหารมาส่ง ซึ่งแดโฮและจองฮุนจะได้รับอาหารที่ดี เพราะเป็นหัวโจกของที่นี่ วันต่อมาพัสดีมาแจ้งข่าวกับเฮยองว่า อีกสักพักจะมีอาชญากรคนสำคัญนามว่าแทซิกมาอยู่เรือนจำแห่งนี้ เฮยองบอกว่าอย่างนี้ก็ดีเลย เพราะจะให้แทซิกมาคุมนักโทษในเรือนจำ พัสดีจึงเห็นด้วย ทางด้านจองฮุน เขาเดินเข้าไปหาเรื่องแดโฮอีกครั้ง แดโฮจึงชวนให้มาดวลกันตัวต่อตัว เมื่อถึงที่ประลอง ลูกน้องทั้งสองฝ่ายผลัดกันมาต่อสู้ จนมาถึงคู่แดโฮกับจองฮุน ทั้งสองต่อสู้กันอย่างสูสี แต่แดโฮเรียกลูกน้องให้มาลุม ทั้งหมดจึงต่อสู้กันชุลมุนอีกครั้ง ผู้คุมจึงมาจับทั้งสองฝ่ายไป หลังจากนั้นเฮยองเรียกแดโฮและจองฮุนมานั่งคุยด้วย เขาขอร้องให้ทั้งสองอย่าทะเลาะกันอีกเลย เพราะเขาอยากให้เรือนจำสงบสุข แต่ทั้งสองก็ไม่ยอมกัน วันต่อมาแทซิกถูกย้ายมาเรือนจำแห่งนี้ เมื่อจองฮุนเห็นนักโทษใหม่เดินเข้ามา เขาจะเข้าไปหาเรื่อง แทซิกจึงเข้าไปเตะที่หน้าของจองฮุน จนจองฮุนสลบไป เมื่อแทซิกเข้ามาในห้องขังแล้ว พัสดีและเฮยองมาพบ และมอบของขวัญให้ พร้อมทั้งบอกว่า พวกเขาขอร้องให้แทซิกจัดการนักโทษให้สงบหน่อย แทซิกจึงรับปาก ทางด้านแดโฮ เขาเล่าเรื่องของแทซิกให้ฟัง เมื่อก่อนแทซิกเป็นตำรวจ และได้จัดการกับมาเฟียไปหลายคน จนเขามีชื่อเสียงในหมู่มาเฟีย จนแทซิกมาเป็นมาเฟียซะเอง วันต่อมาแทซิกมายังลานกว้าง แดโฮและจองฮุนรีบมาทำความเคารพแทซิก จองฮุนได้ขอโทษแทซิกที่เขาไปหาเรื่องเมื่อวานนี้ แทซิกบอกว่าเขาอยากให้ทั้งสองเลิกทะเลาะกัน แดโฮและจองฮุนจึงจับมือและเลิกทะเลาะกัน หลังจากนั้นนักโทษในเรือนจำก็ไม่มีการทะเลาะกันอีกเลย วันต่อมาแทซิกถูกย้ายมายังห้องขังเดียวกับพวกแดโฮ ซึ่งแดโฮให้การต้อนรับแทซิกเป็นอย่างดี วันต่อมาพัสดีกล่าวลานักโทษทุกคน เพราะเขาได้ย้ายไปเรือนจำที่อื่น นักโทษต่างมาร้องเพลงและเต้นรำเพื่อเป็นการกล่าวอำลาพัสดีคนนี้ หลังจากนั้นพัสดีคนใหม่นามว่ายองโฮ ได้เข้ามาประจำเรือนจำที่นี่ ยองโฮจึงบอกเฮยองว่าเรือนจำที่นี่ทำไมทรุดโทรมอย่างนี้ เฮยองตอบว่าเพราะช่วงนี้ฤดูฝนเลยสกปรกไปบ้าง แต่เรือนจำเราได้รับรางวัลเรือนจำดีเด่น เพราะไม่มีการทะเลาะกันของนักโทษ เพราะเรามีแทซิก นักโทษที่คุมนักโทษคนอื่นได้อย่างดี ยองโฮโมโหมาก รีบสั่งให้เฮยองเรียกนักโทษทุกคนให้ไปทำงานที่สนามหญ้า นักโทษที่กำลังพักอยู่ จึงงงมากว่าเกิดอะไรขึ้น เฮยองจึงบอกแดโฮว่าพัสดีคนใหม่มา อะไรอะไรก็เปลี่ยนไป เมื่อนักโทษทำงานอยู่ที่สนามหญ้าแล้ว ยองโฮจึงสั่งให้เฮยองค้นของในห้องนักโทษทุกคน และสั่งให้จับตัวแทซิก แดโฮ และจองฮุนไปขังเดี่ยว ผู้คุมจึงเข้าตรวจค้นห้องนักโทษทุกคน ทำให้พบของผิดกฎเรือนจำมากมาย หลังจากนั้นยองโฮไปดูนักโทษที่ถูกขังเดี่ยว แทซิกตกใจมากว่าทำไมยองโฮอยู่ที่นี่ แทซิกจึงถูกส่งตัวไปยังห้องทรมาน ซึ่งเมื่อก่อนแทซิกเป็นมาเฟียคุมบาร์แห่งหนึ่ง ซึ่งมีวันหนึ่ง ลูกชายของยองโฮไปเที่ยวบาร์และเรียกหญิงสาวมานั่งคุยด้วย พร้อมทั้งบังคับให้หญิงสาวนามว่าโฮลัน ดื่มเครื่องดื่ม แต่โฮลันไม่ยอมดื่ม ทำให้ลูกชายยองโฮโมโหมาก เขาจึงอาละวาดจนแทซิกเข้ามาเพื่อระงับเหตุ ลูกชายยองโฮจะเข้ามาจัดการแทซิก แต่เขากลับสะดุดล้ม และโดนขวดบาดคอ ลูกชายยองโฮจึงตายในที่สุด ยองโฮจึงทุบตีแทซิก เพราะเขาคิดว่าแทซิกเป็นคนฆ่าลูกชายเขา แต่แทซิกบอกว่าเขาไม่ได้ฆ่า ลูกชายยองโฮตายเอง ยองโฮจึงตีแทซิก จนแทซิกสลบไป หลังจากนั้นยองโฮไปคุยกับเฮยองว่าเขาอยากให้เฮยอนจัดการเพิ่มโทษให้แทซิก เฮยองจึงบอกว่าเขาจะให้แดโฮและจองฮุนใส่ร้ายแทซิกเอง เฮยองจึงไปคุยกับแดโฮและจองฮุน แต่ทั้งสองไม่มีใครใส่ร้ายแทซิกสักคน เฮยองก็ทำอะไรไม่ได้ เฮยองจึงไปบอกกับยองโฮว่าเขาจะหาทางใส่ร้ายแทซิกอีกวิธี โดยให้นักโทษคดียาเสพติดใส่ร้าย ยองโฮจึงสั่งให้ไปจัดการ วันนั้นเองโฮลันมาเยี่ยมแทซิก พัสดีจึงสั่งให้นำตัวโฮลันมาพบเขาก่อน เมื่อเจอกันแล้ว ยองโฮแอบใส่ยานอนหลับแล้วให้โฮลันดื่ม เมื่อเธอดื่มกาแฟ เธอจึงสลบไป แทซิกจึงถูกนำตัวมาพบกับยองโฮ ยองโฮจึงบอกว่าเขาจับภรรยาแทซิกมาได้ แทซิกโมโหมาก จะเข้าไปมีเรื่องกับยองโฮ แต่ผู้คุมตีแทซิก จนแทซิกสลบไปอีกครั้ง หลังจากนั้น ยองโฮให้จองฮุนมาพบ เขาจึงยื่นข้อเสนอทัณฑ์บนให้กับจองฮุน และกับการไปจัดการอะไรบางอย่างให้เขา จองฮุนที่อยากกลับไปหาแม่ที่ป่วยอยู่ เขาจึงรับข้อเสนอนี้ ในคืนนั้น จองฮุนจึงถูกปล่อยตัวออกมา และในคืนนั้นเอง มีนักโทษเรียกแทซิก และจำได้ว่าเคยเจอกัน นักโทษคนดังกล่าวจึงบอกวิธีแหกคุกให้ เช้าวันต่อมา นักโทษเรียกให้ผู้คุมไปดูห้องขังแทซิก เพราะแทซิกเงียบไปนานแล้ว เมื่อผู้คุมเข้าไปในห้องขังแทซิก แทซิกตื่นขึ้นมา และเข้าไปจัดการผู้คุม หลังจากนั้น แทซิกเปลี่ยนเป็นชุดผู้คุมเรือนจำ แล้วไปหาพวกแดโฮ เขาขอให้พวกแดโฮเรียกร้องความสนใจ พวกแดโฮจึงก่อเรื่อง ทำท่าจะแหกคุก ผู้คุมจึงระดมกำลังมาจับเหล่านักโทษ ซึ่งตอนนั้น แทซิกเดินออกจากเรือนจำอย่างง่ายดาย เฮยองจึงไปแจ้งเรื่องที่แทซิกหนีออกจากเรือนจำกับยองโฮ ยองโฮบอกให้ไปติดต่อจองฮุนเพราะเขาได้เตรียมการไว้แล้ว ทางด้านแทซิกเขาเดินทางไปทั่วเมืองเพื่อตามหาโฮรัน จนเขาไปเจอกับลูกน้องจองฮุนเข้า เขาจึงจัดการลูกน้องจองฮุนไปทั้งหมด เมื่อแทซิกเดินไปเรื่อยๆ เขาจึงพบกับโฮรันนั่งอยู่ เขาจึงรีบพาเธอหนีไปกับเขา ทันใดนั้นจองฮุนปรากฏตัวขึ้น ทั้งสองจึงต่อสู้กัน จองฮุนแทงไปที่ท้องแทซิกหนึ่งแผล แต่แทซิกก็จัดการจองฮุนได้ แทซิกจึงรีบพาโฮรันหนีไปกับเขา ระหว่างที่หนีนั้น แทซิกคิดว่าไม่รอดแน่ๆ เขาจึงบอกให้โฮรันไปแจ้งตำรวจว่าแทซิกแหกคุกไปได้ โฮรันจึงไปแจ้งตำรวจ ส่วนแทซิกเขาได้ปะทะกับจองฮุนอีกครั้ง แทซิกฝีมือดีกว่ามาก ถึงแม้จะบาดเจ็บสาหัส แทซิกจึงบอกจองฮุนว่า เราต้องเปิดโปงยองโฮ จะได้ไม่ทำร้ายคนอื่นอีก จองฮุนจึงเห็นด้วย ซึ่งตอนนั้นยองโฮกำลังนั่งคุยกับรัฐมนตรี นักข่าวจึงรีบเข้ามาถามเรื่องที่แทซิกแหกคุก รัฐมนตรีจึงให้ตรวจดูมือถือของยองโฮ พบรูปโฮรันที่ถูกถ่ายไว้ รัฐมนตรีจึงสั่งให้จับตัวยองโฮไป จองฮุนและแทซิกจึงกลับมาเรือนจำและได้รับการรักษาจนหายดี เวลาผ่านไปแทซิกที่อาการดีขึ้น เดินมายังลานกว้าง นักโทษต่างเคารพแทซิก แทซิกจึงหันไปหาเฮยอง ที่ตอนนี้เป็นพัสดีคนใหม่แล้ว เพื่อเป็นการขอบคุณ จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้สำหรับความรู้สึกหลังรับชม ในเรื่องสนุกมากครับ ดูได้ไม่หลับ และฉากแอคชั่นมันมากครับ คิวต่อสู้ทำได้ดีมากๆ ใครกำลังหาหนังแนวมาเฟียแก๊งสเตอร์ดู ลองชมเรื่องนี้นะครับ หนังสนุกมากๆสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube ในทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ